สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Furnaces Channel วันนี้มีเตามาให้รับชมกันอีกนะครับ ตัวนี้เป็นเตาไฟฟ้า ทดลองนะครับผมขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับงานทดลองในห้องแลบนะฮะหรือว่างานวิจัย หรือว่าทางผู้ชมสามารถที่จะเอาไปใช้งาน ประเภทอื่นก็ได้ครับเพราะว่าตัวเตาเราสามารถออกแบบให้ได้ตามอุณหภูมิที่ต้องการนะครับวันนี้ก่อนที่จะส่งเตาให้ลูกค้าเราก็เลยถือโอกาสเอามารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับตัวเตานะครับ จะถูกออกแบบมาน้ำหนัก ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะยกได้คนสองคนสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ชุดล็อกก็จะเป็นชุดล็อกแบบ แบบ hook นะครับสามารถล็อกได้นะครับตัวเบรกเกอร์ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอตัวชุด control ก็ จะอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นโปรแกรมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันว่าเป็นลักษณะไหน นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวภายในก็ วัสดุก็จะเป็นวัสดุฉนวนทนไฟอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของฉนวนตัวนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย องศานะครับ สูงสุดก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช้งานสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย นะฮะตัวนี้ นะฮะ วัสดุด้านหน้าเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับตัวนี้ นะฮะสแตนเลสสามศูนย์สี่อย่างดีเลยนะครับ ตัวด้านหน้าก็เปิดแบบสวิงนะครับ ของเราก็จะมี มีชุด safety นะครับเวลาเปิด ประตูเตาระบบ safety จะตัดการทำงานของฮีเตอร์อัตโนมัตินะครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านะครับตัวนี้ ก็ปิดแบบบานสวิงนะครับเราก็ล็อกนะครับตัวนี้ ล็อกนะครับ ตัวเครื่อง ใช้ เหล็กนะครับ พ่นสี powder coat นะครับ ก็เป็นสีอบ คือสีอบก็จะดีอยู่ตรงเวลาถ้าเราใช้อุณหภูมิสูงเนี่ย ตัวสีจะมีความทนทานแข็งแรงมากกว่านะครับ ซึ่งจะไม่ลอกแล้วก็ไม่เหลืองหรือว่า ชำรุดง่ายๆนะครับทนรอยขีดข่วนนะครับ ตัวเครื่องก็เรามีเครื่องจักรนะครับใช้ ตัวเลเซอร์ตัดนะฮะตัวนี้ ตัวด้านหลังก็จะเป็นตะแกรงนะครับระบายความร้อนแล้วมีพัดลมนะฮะ พัดลม ระบายนะครับตัวนี้ ส่วนด้านบนหลังหลังเตาก็จะมี ตัวปล่องระบายควันนะฮะ สามารถที่จะระบาย กรณีถ้าลูกค้ามีชิ้นงานที่เป็นน้ำมันหรือว่า มีควันอะไรพวกนี้ก็จะระบายออกได้สะดวกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดตัวเตากันดูนะครับว่าตัวเตา ใช้งานกันเป็นแบบไหนนะครับ ตัวหน้า front ของตัว controller นะฮะ ตัวนี้จะใช้เป็นของ Honeywell เลยนะครับ ตัวนี้ก็เซตได้สองโปรแกรมนะฮะ ก็จะมีปุ่มโชว์สถานะการทำงานของตัว power ไฟเข้านะฮะ ก็ของฮีเตอร์นะครับ การทำงาน เปิดปิดนะฮะ ของ alarm กรณีถ้าจบโปรแกรมนะครับ แล้วก็ ตัวโชว์สถานะของ safety เวลาไฟช็อตไฟรั่ว แล้วก็มีฟิวส์ตัดการทำงานเวลากระแสไฟฟ้ามากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากเปิดเปิดเบรกเกอร์ด้านข้างแล้วนะครับ แล้วก็ เปิด power นะครับ ก็จะมีขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิในเตานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของโปรแกรมที่ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะฉายถ่ายเป็นกล้องนะฮะ ไม่ชัดเจนนะฮะ อุณหภูมิที่โปรแกรมกำหนดไว้ว่าโปรแกรมจะ คำนวณไว้กี่องศา เพื่อที่ให้ตัว พี วี เนี่ย อุณหภูมิตามนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวการเซตก็ การเปิดนะครับ การใช้งานเราจะมีคู่มือให้นะครับ แต่ตอนนี้ตัวโปรแกรมรุ่นนี้เนี่ยผมเซตไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะลองเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน การเปิดก็ กดปุ่มเดียวนะครับ สังเกตก็จะมีคำว่า Pro ขึ้นนะฮะ เราก็มาเปิดตัวฮีเตอร์นะครับ แล้วก็มีชุด alarm นะครับ เราเปิดทิ้งไว้กรณีถ้าจบโปรแกรมมันก็จะเตือนขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่เตือนเพราะว่ายังไม่จบโปรแกรมนะฮะ ก็ปุ่ม safety จะมีไฟโชว์กรณีถ้ามีไฟช็อตไฟรั่วนะครับ ตัวนี้ก็ ไฟก็จะตัดแล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะโชว์อย่างเดียว ก็ให้เราตรวจเช็คการทำงานนะครับ เรียกช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะฮะตอนนี้ ก็ตอนนี้สถานะการทำงานก็ฮีเตอร์ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ทำงานอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวการจบโปรแกรม เดี๋ยวผมจะจำลองการจบโปรแกรมให้นะครับ ว่าออดจะดังยังไงนะครับ การจบโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะคือ มีออดโชว์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จบโปรแกรมแล้วก็จะขึ้นคำว่า End นะฮะตอนนี้ด้านบนก็จะขึ้นคำว่า End นะฮะตัวนี้ เราก็มาปิดตัวนี้ นะฮะ ส่วนการทำงานของฮีเตอร์ก็จะดับไปนะฮะตอนนี้ ก็ผู้ใช้ก็สามารถที่จะเปิด ใช้งานแล้วก็ ไปทำธุระอย่างอื่นได้ แล้วก็มันก็ตัดการทำงานของมันเองนะครับ ไม่ต้องมานั่งรอนั่งเฝ้านะฮะตอนนี้ ก็เราก็ปิดนะครับกรณีการเปิดใหม่ก็ อันนี้ปิดนะครับ การเปิดใหม่ เปิดฮีเตอร์นะครับอ่าก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เปิดเหมือนเดิมครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้รุ่นนี้ อ่า ใช้งานไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ ปัญหาน้อยแล้วก็อะไหล่ทุกชิ้นเรามีรับประกันนะครับ ก็สามารถที่จะเคลมได้เลยเวลามีปัญหาเราไม่ซ่อมนะครับ เราเปลี่ยนให้เลยนะฮะตอนนี้ ครับก็ ใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ครับ จากด้านล่างนี้นะครับผม ก็ มีอะไรก็สามารถติดต่อได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ติดตาม Furnaces Channel ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ